ของพี่ของน้องหรือพี่น้องได้เตรียม
สวัสดีครับมื้อนี้ก็
ที่เรียนนะครับแต่นะครับพี่น้อง
สิพามาเบิ่งความ
เราเป็นกันไว้
คืบหน้าของการก่อเนาะ
ซึ่งเดือนกันยาเลยนะครับ
มื้อนี้วันที่ 23 กันยานะครับผม
ก็พี่ก็ต้อง
2563
ขอแจกให้พี่น้องลูกค้าได้ก็
ความคืบหน้าในการก่อของเราก็สิ อยู่ประมาณ
ว่า
เกือบจะ แล้วครับ เกือบจะแล้ว
คือสลับที่เป็นลูกหา ขอขอบคุณหมู่บ้าน
ขนาดของ
ตอนนี้ก็มันจะมีเข้ามาบอกที่ก็
ประตูบ้าน ตอนแรกที่
เจ้าไปเมื่อหน้าบกต่อกันไหนทั้งหอ
ทางทีมช่างออกแบบมาคือ
น้องขอจะเสียงเพลงขอพี่น้อง อยู่ดีที่สุด
กว้าง 320 นะครับผม สูง 200 แต่ว่าเรามีการปรับเปลี่ยน เป็น 320 คูณ 230 ประตูก็จะออกมาแบบกว้างๆนะครับผม ประตูหน้าบ้าน แล้วห้องภายในจะมีอยู่ 2 ห้องนะครับ ขนาดห้องโถงนี่จะอยู่ที่ 5นะครับผม 5 คูณ 6ครับผม 5 คูณ 6นี่คือความคืบหน้าของการก่อ ตอนนี้ ห้องนอนหนึ่งก็ยังบ่ทันได้เสร็จนะครับ ส่วนห้องนอนสองนี่ ขึ้นไปจนสุด เสาครับผม ในส่วนของขนาดหน้าต่าง จะอยู่ที่ 240 คูณ 160 ครับ หน้าต่างก็สิกว้าง เดี๋ยวสิเห็นเป็น สัดเป็นส่วนขึ้นมา อันนี้จะเป็นประตูเข้า บ้านนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวห้องหนึ่ง อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าครัวเนาะ กำลังก่อ วันนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับผม ตอนนี้กำลังก่อแต่ยังก่อบ่ทันได้เสร็จ อันนี้เป็นประตูหลังบ้านเนาะครับ อันนี้หน้าต่าง ครัวครับผม ขนาดของหน้าต่างครัวนี่ 110 คูณ 120 ครับ นี่จะเป็นห้องนอนสอง ขนาดของประตูนี่ 80 คูณ 200 ครับผม หน้าต่างก็จะมี 2 บานใหญ่เนาะ อันนี้คือ ก่อใกล้สิแล้วแล้วครับผม เหลืออยู่ ข้างหน้าต่าง นี่คือความคืบหน้าของการก่อเนาะ ของทางช่างเพิ่น อันนี้คือห้อง นอนใน ขนาดของห้องก็ 4 คูณ 6นะครับ ก็มื้อนี้ก็ น่าจะเกือบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโครงหลังคา เดี๋ยวรอโครงหลังคามาเดี๋ยวจะ มาลงให้เบิ่งอีก ทีหนึ่งครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิลงแบบให้เบิ่ง แบบที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม